สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับเฮาช่องแม่น้องเกรซค่ำๆ นะจ๊ะเนาะ ยามมื้อแลงนะจ๊ะ พาเข้าป่าหาหน่อไม้ไร่ไป ตัดเลยจ้า ตัดเลย นี่จ้า หน่องามๆ เลยนะจ้า คือบ่ตัดปลายเหรอเด้ หน่อหนึ่งนะจ้า จ้า โอ้ ใกล้ๆ กันเลยจ้ะนะ นี่จ้า อีกหน่อหนึ่งจ้า จ้า ก็ได้สามหน่อแล้วนะจ้าเนาะ นี่จ้า อีกหน่อหนึ่งนะจ้า จ้า พ้อกันยามแลงนะจ้า ที่พ่อบ้านเพิ่นเลิกงานแล้วนะจ้า ก็เลยเพิ่นพามาป่าหน่อไม้ไร่ หาหน่อไม้ไร่จักแป๊บหนึ่งนะจ้าเนาะ ก็ได้คลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะจ้า มาลุ้นนำกันเลยจ้า มีอยู่บ่เคยทางนะ มีก็มาทางพี่ยังแปลนนะ เดี๋ยวนะพี่ หานำกันเลยนะจ้า มันย่างหานำกันเลย นี่นะก้อนนี่ นี่ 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 อีกหน่อหนึ่ง พุ้นข้างในอีกหน่อหนึ่ง สามหน่อ อีกหน่อให้สี่หน่อพุ้น จ้า ก็ใบไม้บังนี่ จ้า ข้างในอีกสองหน่อนะจ้า หากระโดดก็ได้ อีกหน่อหนึ่ง โอ้ย มาจ้ะเนาะ เดี๋ยวจ้า หักเลย เอามาค่ำแล้วจ้า เลือกบ่ค่อยได้แล้วจ้า หน่อน้อยหน่อใหญ่ก็เอาไปเลย <laughs> บ่ได้ต้มนะจ้า จ้า จ้า อุ้ย กอดอีกสามหน่อเลยจ้า โอ้ย ทางในก็มี หักเลยจ้า หักเลย ใส่ตะกร้าเลย จ้า หน่อไม้โคกก็จ้า นี่นะ หน่อไม้เทิงโคก หน่อมันก็สิบ่ใหญ่ๆ ก็ปานใดนะจ้า บ่แม่นหน่อไม้ บ่แม่นอยู่ใกล้ห้วยนะจ้าเนาะ หน่อไม้มันอยู่ในอัน มีสองอันไว้มาเอาแน่ๆ นี่หน่อนึงนะพุ่น นี่จ้า มันอยู่ในโคกนะจ๊ะ มันเป็นนั่น หน่อมันก็สิบ่ค่อยงามปานใดนะจ๊ะ ถ้าเป็นออกฮิมห้วยละงามจ้ะหน่อไม้ ต่อกันเลยจ้า ขอดูเด้ เอายังไงแล้วดูเบิ่งเลย มาค่ำเนาะจ้ะ หน่อใหญ่เพิ่นก็ไปหมดแล้ว <laughs> เหลือแต่หน่อน้อยๆ จ้า ใส่ตะกร้าเลย พอดี พอดีต้มจ้ะเนาะ ส่ำนี้ก็ได้ จืดไวดีจ้ะเนาะ บ่ค่อยใหญ่ อู้ ทางในอีกหน่อหนึ่ง นี่จ้า อู้หู ย่างไปหักเอาเลยทางนั้นนะ อุ้ย สองอันปะจ้ะ สองอันเลยทางนั้น อยู่ข้างในหมดแล้วจ้ะ สองหน่อเลย ส่อมมาเลย เคาะขี้ดินเอานะ โอ้ย จ้ะ นี่ เอาหนึ่งมันกระดันอยู่บ่เบิ่งดู กระดันอยู่บ่ จ้ะ มันจะมาใหญ่แล้วจ้ะ โอ้ย มันเป็นแมงบ่ อันเงือดมีดกล้องจ้า กระแข้งก็บ่ต้องเอา มันกระดัน นี่จ้า ทางนั้น มาอีกหน่อหนึ่งนะจ้า จ้า มาอีกหน่อหนึ่ง
เอามา บ่ต้องบัก
อีกแล้วจ้า ข้างในอีกแล้วจ้าเนาะ จ้า ไว้มันก็ ของมันก็ไล่ช้าเลย ต้องถือกะต่าทั้ง มันก็บ่พอต้องกิน สับตำนั่นหลายแก่หลายจ้า พอดีต้มจ้า กะต่าเฮาก็มาคราวเดียวนะจ้า สิเต็มกะต่าแล้ว เคลียร์ขี้ดินนะก่อน น้อยบ่ น้อยหลายก็บ่เอานะ กระดันไป ทางนี้นะจ้า มีดก็บ่พ้อหินจักเทื่อ จ้า นี่ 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 หน่อหนึ่งนะ นี่ก็ฝนมันนี่ล่ะ มีดมันจะได้คม เอาอันแน่ใส่กล่องแน่จ้า แข็งโพด นี่จ้า มันเน่าแล้วเอาก่อน พี่ มาทางพี่ก่อน ทางพี่ก็สองสาม ถ้าเป็นสิลายขาว
ตัดออกเลยเนาะ
จ้า เดี๋ยวก่อนแล้วนั่นแหละ เคาะแน่ เคาะแล้วก็โซ่ เห็นอยู่ผลนอน มาทางนี้กันนะ อันนี้อีกสองหน่อ อุ้ย สามหน่อ บุญทองกัน โอ้ย หน่อมีสี่หน่อเว้ย หน่อต่ำๆแล้วจ้า อยู่นี่ เห็นแล้วจ้า ขุดเอาไปเจอแล้วก็หน่อแล้วได้จะปลายมันน่ะเนี่ย โอ้ย
ยังแข็งนะฮะ
นี่นะ
เออ หั่นน่ะ
นี่จะปลายมัน อยู่ข้างในก็มีนะ เคลียร์ เคลียร์ลงแม่ อันนั้นเอาโลดเนาะ น่ะเนาะ ได้สั้นๆนั่นน่ะ มันบ่งามก็บ่เอา ก็แดงอันนี้ข้างในนี่ เป็นตะปลายมันนี่ มันใหญ่อยู่ หักเอาพอเถิง โอ้โห นอนไหนนะ เอาเลยก็เอามากอพี่ มาจ้า หักเลย สามหน่อจ้า กอนี่ ยาวในจักหน่อยแล้วนะจ้า พุ้นหน่อหนึ่งนะ ยื้อไปเอาโลด เห็นบ่ ตัดปลายมัน สองหน่อเลยจ้า ก็บ่ซิดปลายมันแล้ว เฮาก็ฟ้าวเก็บนะจ๊ะเนาะ มันค่ำแล้วเนาะ เก็บฟ้าวนั่นเลยจ้ะ ทางนี้จ้า ทางนี้ โอ้ ทางนี้หลายหน่อจ้ะ สามสี่หน่อเลย หน่อบ่ค่อยใหญ่จ้ะ ก็เอาแล้วล่ะ เอาแต่ปลายมันน่ะเนี่ย นี่ ทางนี้นะ จ้า เฮาก็สิได้เต็มกะต่าแล้วจ้า เน่า นั่นละ ให้จิ้มโลดนะ นี่จ้า อีกหน่อหนึ่งจ้า สำปลาย นี่แล้วนะ ของนี่ของหน่อไม้ จ้า สองหน่อจ้า หน่อบ่ค่อยใหญ่ปานใด วางไว้หั่นก่อน อันนี้อีกหน่อหนึ่งจ้า สุดแล้ว สองอัน นี่นะจ้า อีกหน่อหนึ่งจ้า จ้า โอ้ มีแมงหยังนำบ่เนี่ย นี่จ้า นี่อีกหน่อหนึ่งนะจ้า นี่จ้า จ้า อุ้ย มาแข็งแล้วบ่นะจ้า แข็ง จ้า ก็มาหาออกมาเนาะ เอาตัวมันขึ้นเหี่ยวนะจ้า นี่จ้า อีกหน่อหนึ่งจ้า เคลียร์มัน มันอ่อนนี่ก็เคลียร์ไป ขี้ดินออกไปก่อน จ้ะ มาซ่อมตัวนี้นะเนี่ย สำหรับการหาหน่อไม้ไร่มื้อนี้ค่ะ เฮาก็เข้ามาหาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะจ้า ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่า เฮาเข้ามาก็ 4 โมงแลงจ้ะ 4 โมง ตอนนี้ก็ 5 โมงครึ่งละ หาอยู่ สำหรับมื้อนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้แม่น้องเกรซก็ขอตัวกลับไปก่อนนะจ้าเนาะ พ้อกันคลิปหน้านะจ้า สวัสดีจ้า